สวัสดีครับกลับมาพบกับเรียนภาษาเขมรนะครับเกี่ยวกับคำศัพท์และสำนวนที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับเกี่ยวกับการเดินทางโดยเครื่องบินนะครับการเดินทางโดยเครื่องบิน បាទសួស្តីសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel រៀនភាសាខ្មែរបាទ ThaTalk ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានពាក្យនិងសំនួនវោហារស័ព្ទខ្លះៗបាទមានវាក្យស័ព្ទហើយនិងសំនួនវោហារស័ព្ទខ្លះៗដែលតាក់ទងនឹងការធ្វើដំណើរបាទតាក់ទងនឹងការប្រើប្រាស់ភាសាខ្មែរបាទក្នុងការកក់សំបុត្រយន្តហោះឬក៏នៅព្រលានយន្តហោះបាទ OK สำหรับผู้ที่สนใจเรียนภาษาเขมรนะครับก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับคำแรกนะครับก็คือก่อนที่เราจะเดินทางนะครับแน่นอนเราต้องมีหนังสือเดินทางนะครับแล้วหนังสือเดินทางในภาษาเขมรเขาพูดว่านี่นะครับลิขิตฉลองแดนបាទលិខិតឆ្លងដែន พาสปอร์ตก็ได้หรือก็ลิขิตฉลองแดนก็ได้นะครับโอเคอย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะครับមានលិខិតឆ្លងដែនហើយឬនៅមានលិខិតឆ្លងដែនហើយឬនៅซึ่งแปลว่ามีหนังสือเดินทางแล้วหรือยังครับมีหนังสือเดินทางแล้วหรือยังภาษาเขมรก็មានលិខិតឆ្លងដែនហើយឬនៅถ้ายังนะครับอย่าลืมไปทำด้วยนะครับបើសិនជានៅបើសិនជាអត់ទាន់មានទេកុំភ្លេចទៅធ្វើលិខិតឆ្លងដែនបាទឬក៏ទៅធ្វើប៉ាសពតបាទទៅធ្វើប៉ាសពត OK อันนี้นะครับเลขลิขิตឆ្លងដែនหมายเลขหนังสือเดินทางបាទលេខលិខិតឆ្លងដែនโอเคตัวอย่างประโยคนะครับจำเลขลิขิตឆ្លងដែនទេจำเลขลิขิตឆ្លងដែនបានទេซึ่งแปลว่าจำหมายเลขหนังสือเดินทางไหมหรือก็จำหมายเลขหนังสือเดินทางได้ไหมបានទេถัดไปนะครับอัตตสัญญาณบัตรอัตตสัญญาณบัตรนี้ก็แปลว่าบัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนคืออัตตสัญญาณบัตรนะครับอัตตสัญญาณบัตรนะครับอันนี้เป็น ID card ប្រើអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណបានទេสมมติถ้าเดินทางออกนอกประเทศប្រើអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណបានទេแปลว่าอะไรนะครับใช้บัตรประชาชนได้ไหมโอเคถ้าขึ้นเครื่องภายในประเทศก็ใช้บัตรประชาชนได้นะฮะแต่ขึ้นเครื่องឡើងយន្តហោះបាទទៅបរទេសឬក៏ទៅកាន់ប្រទេសផ្សេងផ្សេងយើងត្រូវប្រើលិខិតឆ្លងដែនឬក៏ប៉ាសពតបាទโอเคครับជើងហោះហើរอันนี้ก็เคยสอนไปแล้วนะครับជើងហោះហើរแปลว่าเที่ยวบินนะครับជើងហោះហើរออกเสียงว่าជើងហោះហើរ ตัวอย่างนะครับមានជើងហោះហើរទៅភ្នំពេញទេមានជើងហោះហើរទៅប្រទេសកម្ពុជាទេก็ได้ฮะแปลว่ามีเที่ยวบินไปพนมเปญไหมหรือมีเที่ยวบินไปประเทศกัมพูชาไหม នេះយើងដើម្បីដឹងទទួលព័ត៌មានច្បាស់លាស់ទាក់ទងនឹងជើងហោះហើរក៏អាចស្វែងរកព័ត៌មានតាមប្រព័ន្ធអនឡាញបានបាទពេលនេះអូខេเมื่อกี้เที่ยวบินฮะជើងហោះហើរอันนี้เป็นสายการบินแปลว่ากรมហ៊ុនអាកាសចរបាទออกเสียงว่ากรมហ៊ុនអាកាសចរឬក៏អាកាសចរក្រុមហ៊ុនអាកាសចរแปลว่าสายการบิน មានក្រុមហ៊ុនអាកាសចរណាខ្លះទៅសៀមរាបបាទមានក្រុមហ៊ុនអាកាសចរណាខ្លះទៅសៀមរាបนี่ก็แปลว่ามีสายการบินไหนบ้างฮะไปเสียมเรียบไปจังหวัดเสียมเรียบฮะมีสายการบินไหนบ้างไปเสียมเรียบก็មានក្រុមហ៊ុនអាកាសចរណាខ្លះទៅខេត្តសៀមរាបមានក្រុមហ៊ុនអាកាសចរជាច្រើនนะฮะដែលអាចធ្វើដំណើរហោះហើរទៅកាន់ខេត្តសៀមរាបបានមានដូចជា Air Asia Bangkok Air Thai Smile នេះជាដើមនេះសុទ្ធតែជាក្រុមហ៊ុនអាកាសចរដែលអាចធ្វើដំណើរពីទីក្រុងបាងកកទៅកាន់ខេត្តសៀមរាបបានបាទប្រើពេលវេលាហោះហើរនិងរយៈពេលប្រហែល1ម៉ោងណាใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับโอเคសំបុត្រយន្តហោះយើងបញ្ជាទិញឬក៏យើងទិញសំបុត្រយន្តហោះอันนี้ก็แปลว่าตั๋วเครื่องบินนะครับសំបុត្រយន្តហោះកក់សំបុត្រយន្តហោះហើយឬនៅកក់សំបុត្រយន្តហោះហើយឬនៅคำว่าเกาะนี่แปลว่าอะไรนะครับ จองฮะจองตั๋วเครื่องบินแล้วหรือยังจองตั๋วเครื่องบินแล้วหรือยังแปลว่าកក់សំបុត្រយន្តហោះហើយឬនៅបាទកក់សំបុត្រយន្តហោះហើយឬនៅប្រសិនបើអត់ទាន់កក់សំបុត្រយន្តហោះណាអាចទៅកក់សំបុត្រយន្តហោះតាមវិធីផ្សេងផ្សេងមានដូចជាអនឡាញក៏បានបាទកក់សំបុត្រយន្តហោះបច្ចុប្បន្នងាយស្រួលបាទយើងអាចកក់សំបុត្រយន្តហោះតាមទូរស័ព្ទក៏បានមួយភ្លែតគឺបានភ្លាមបាត់ហើយអូខេครับออนไลน์ภาษาเขมรก็ออนไลน์ภาษาไทยก็ออนไลน์ออนไลน์ฮะออนไลน์ทับศัพท์อันนี้ฮะខ្ញុំកក់សំបុត្រយន្តហោះតាមអនឡាញខ្ញុំកក់សំបុត្រយន្តហោះតាមអនឡាញแปลว่าฉันหรือผมจองตั๋วเครื่องบินนะครับทางออนไลน์ ตามที่นี้ภาษาไทยก็ใช้ทางออนไลน์นะครับ ภาษาเขมรก็ตามออนไลน์ ตามประព័ន្ធออนไลน์ก็ได้ครับทางระบบออนไลน์โอเค ก่อนเวลาเรา plan จะไปเที่ยวที่ไหนฮะเสร็จแล้วเราดูตั๋วเครื่องบิน พอถึงเวลาไปฮะจะไปสนามบินยังไงนะ ก็ อันนี้ฮะนั่ง จิแปลว่านั่ง นะครับเช่นខ្ញុំជិះឡានតាក់ស៊ីទៅព្រលានយន្តហោះខ្ញុំជិះឡានតាក់ស៊ីទៅព្រលានយន្តហោះแท็กซี่ก็ឡានតាក់ស៊ីนะครับឡានเฉยๆแปลว่ารถឡានខ្ញុំជិះតាក់ស៊ីទៅព្រលានយន្តហោះแปลว่าฉันหรือผม นั่งแท็กซี่ไปสนามบินนะครับខ្ញុំแปลว่าฉันหรือผมนะครับ ជិះแท็กซี่ไปสนามบิน นั่งแท็กซี่ไปสนามบินนะครับជិះឡានតាក់ស៊ីទៅព្រលានយន្តហោះโอเคถ้าขับรถเองนะครับขับรถเองใช้คำว่าបើកបរหรือก็បើកឡានนะครับ มีคำว่าបើកបរหรือก็បើกเฉยๆซึ่งแปลว่าขับรถนะครับขับรถបើកឡានก็ขับรถ ถ้าขับรถส่วนตัวฮะขับรถส่วนตัวបើកឡានផ្ទាល់ខ្លួនទៅព្រលានយន្តហោះขับรถส่วนตัวไปสนามบิน ส่วนอันนี้มันไม่มีประธานเราสามารถเพิ่มเติมเองได้นะฮะอันนี้เป็นประโยคตัวอย่างเช่นខ្ញុំបើកឡានផ្ទាល់ខ្លួនទៅព្រលានយន្តហោះฉันหรือผมขับรถส่วนบุคคลหรือก็ส่วนตัวไปสนามบิน อะไรอย่างนี้นะครับ ឡានផ្ទាល់ខ្លួនอันนี้ก็รถส่วนตัวนะครับ ឡានផ្ទាល់ខ្លួន โอเค ถ้าเวลาไปถึงที่สนามบินกัมพูชาแล้วนะครับเวลาเราออกจากสนามบินที่จะไป ในตัวเมืองหรือไปสถานที่ต่างๆสามารถเรียกแท็กซี่ฮะหาแท็กซี่ หรือก็จูลรถจูลานจูลานเหมารถเหมาลานอะไรเนี่ย จูลรถบาหรือก็ละเมาะอันนี้ออกเสียงว่าระเมาะแปลว่าสามล้อ หรือก็ตุกตุกฮะใช้คำว่าตุกตุกก็ได้สามล้อนะครับ โอเคตัวอย่างประโยคฮะចេញពីព្រលានយន្តហោះអាចជិះរ៉ឺម៉កបានជិះแปลว่านั่งฮะเราไม่ได้ขับถ้าขับนี่បើករ៉ឺម៉កបានតើអ្នកអាចតើអ្នកចេះបើករ៉ឺម៉កទេขับรถสามล้อเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยចេះបើករ៉ឺម៉កទេโอเค ចេញពីព្រលានយន្តហោះออกจากสนามบินฮะสามารถนั่งสามล้อได้นะครับ อันนี้ก็กลับมาที่เราไปถึงสนามบินนะครับไปถึงสนามบินเรามีเช็คอินนะครับเช็คอินภาษานี้ก็ใช้ทับศัพท์ได้นะฮะเช็คอินหรือก็ចុះឈ្មោះไม่ว่าจะเช็คอินที่สนามบินหรือว่าไปเช็คอินที่โรงแรมฮะទៅចុះឈ្មោះនៅសណ្ឋាគារอาจจะเช็คอินนี่ចុះឈ្មោះចូលនៅសណ្ឋាគារហើយចុះឈ្មោះចេញបាទเวลาเช็คเอาท์ចេញពីសណ្ឋាគារ แต่ในสนามบินก็เช็คอินฮะเช็คอินอันนี้เป็นประโยคตัวอย่างฮะ ចុះឈ្មោះដោយខ្លួនឯងតាមអនឡាញចុះឈ្មោះដោយខ្លួនឯងតាមអនឡាញเดี๋ยวนี้เราสามารถเช็คอินได้หลายๆทางช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่า ตู้เช็คอินก็ได้นะครับหรือว่าไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ก็ได้จังก็ភាសាខ្មែរប្រែយ៉ាងណាខ្លះอันนี้เช็คอิน ដោយខ្លួនឯងก็แปลว่า ចុះឈ្មោះដោយខ្លួនឯងแปลว่าเช็คอินด้วยตัวเองฮะตามออนไลน์ก็ทางออนไลน์นะครับ បើសិនជាយើងចុះឈ្មោះទៅកន្លែងបញ្ជរចុះឈ្មោះអានេះก็ไปที่เคาน์เตอร์เลยฮะបញ្ជរចុះឈ្មោះ โอเค เวลาไปถึงเคาน์เตอร์เช็คอินฮะកន្លែងចុះឈ្មោះឬក៏បញ្ជរចុះឈ្មោះហ្នឹងអ្នកพนักงานที่ เช็คอินฮะพนักงานเขาจะถามว่าไปประเทศไหนទៅប្រទេសណាបាទអ្នកធ្វើដំណើរទៅប្រទេសណា ก็เดินทางฮะធ្វើដំណើរนี่แปลว่าเดินทางคนเดินทางไปประเทศไหนฮะคนเดินทางไปประเทศไหนหรือว่าเดินทางไปเมืองไหน เดินทางไปเมืองไหนนี่ก็ធ្វើដំណើរទៅទីក្រុងណា ធ្វើដំណើរទៅទីក្រុងណាទៅប្រទេសណាประเทศไหนนะครับ นี่ก็ធ្វើដំណើរเมื่อกี้ฮะแปลว่าเดินทาง ធ្វើដំណើរទៅสมมติว่าอันนี้ก็ให้เลือกฮะจะไปหรือจะมาធ្វើដំណើរទៅទីក្រុងភ្នំពេញធ្វើដំណើរទៅទីក្រុងភ្នំពេញឬក៏ធ្វើដំណើរមកពីទីក្រុងភ្នំពេញแปลว่าเดินทางไปพนมเปญหรือเดินทางมาจากพนมเปญ นะครับ นี้เราสามารถเติมประธานเองได้ฮะขยม บองหรือเนี่ยหรือโลกอะไรอย่างนี้ฮะหรือปรับเปลี่ยนได้ฮะเป็นประโยคคำถามเป็นอะไรนี้ฮะได้ หลายๆแบบนะครับเอาไปปรับดูเอาไปปรับใช้นะครับลองไปฝึกสร้างเป็นประโยคที่เป็นภาษาเขมรนะครับ ถัดไปนะครับไอวันฮะเวลาเราเช็คอินฮะพนักงานเช็คอินจะถามว่าสัมภาระโทษทีสัมภาระ หรือก็ไอวันฮะមានអីវ៉ាន់ទេមានអីទេ ភ្នាក់ងារចុះឈ្មោះอันนี้เป็น ភ្នាក់ងារចុះឈ្មោះណែនាំឲ្យទៅកាន់កន្លែងឆែកឆេរអីវ៉ាន់លើសទំហំបាទភ្នាក់ងារចុះឈ្មោះណែនាំឲ្យទៅកាន់កន្លែងឆែកឆេរអីវ៉ាន់លើសទម្ងន់แปลว่าอะไรนะครับ พนักงานเช็คอินฮะพนักงานเช็คอินนี่แปลว่าភ្នាក់ងារចុះឈ្មោះភ្នាក់ងារចុះឈ្មោះឬក៏បុគ្គលិកก็ได้ตรงนี้ฮะพนักงาน បុគ្គលិកចុះឈ្មោះណែនាំก็แนะนำฮะ ណែនាំឲ្យទៅកាន់កន្លែងឆែកឆេរអីវ៉ាន់លើសទម្ងន់កន្លែងឆែកឆេរនេះគឺจุดตรวจสัมภาระเกินขนาดนะครับ สัมภาระแปลว่าไอวันหรือก็สัมเพีย ใหญ่ก็ใช้คำว่าไอวันนะครับ พนักงานเช็คอินอาจจะถามว่าวาลิอันนี้แปลว่ากระเป๋าเดินทางมีกระเป๋าเดินทางไหมមានវ៉ាលីសទេមានវ៉ាលីសទេแปลว่ามีกระเป๋าเดินทางไหมหรือก็มีกี่ใบฮะមានប៉ុន្មានមានវ៉ាលីសប៉ុន្មានได้นะครับ ถัดไปนะครับเวลาเราเช็คอินเสร็จแล้วพนักงานก็จะให้ boarding pass นะอันนี้ทับศัพท์ก็ได้ฮะใช้ได้เหมือนกันฮะ boarding pass หรือถ้าใช้เป็นภาษาเขมรก็កាតឡើងយន្តហោះឬក៏សំបុត្រអនុញ្ញាតឡើងយន្តហោះก็ใช้ได้ฮะសំបុត្រអនុញ្ញាតឡើងយន្តហោះឬក៏កាតឡើងយន្តហោះภาษาไทยอาจจะใบขึ้นเครื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับមិនគួរបង្ហោះរូបកាតឡើងយន្តហោះមិនគួរបង្ហោះរូបកាតឡើងយន្តហោះส่วนใหญ่เวลาเราเช็คอินแล้วก็ชอบถ่ายอันนี้ฮะถ่ายไอ้ boarding pass แล้วก็โพสต์ บนโซเชียล มีเดียนะครับไม่ได้ฮะไม่ควรฮะมันกลัวฮะไม่ควรแปลว่ามันกลัวโพสต์รูปใบขึ้นเครื่องหรือก็รูป boarding pass นะพอดีจะ ถ้าคนที่ เนี่ยได้ មានគំនិតអាក្រក់មានគំនិតអាក្រក់ចង់ដឹងពីព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួននឹងจะมีข้อมูลส่วนตัวเยอะในนี้ฮะแล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ โอเคไม่ควรโพสต์รูป boarding pass ภาษาเขมรว่าមិនគួរបង្ហោះរូបកាតឡើងយន្តហោះឬក៏មិនគួរបង្ហោះរូប boarding pass ก็ได้นะครับ โอเค เที่ยวบินฮะเที่ยวบินมีทั้งในประเทศหรือและนอกประเทศนะครับជើងហោះហើរក្នុងស្រុកឬក៏ក្នុងប្រទេសพูดได้หลายแบบหลายอย่างนะครับทีนี้เรามีสองอย่างជើងហោះហើរក្នុងស្រុកឬក៏ក្នុងប្រទេសหมายถึงเที่ยวบินในประเทศนะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศหรือก็นอกประเทศนี้ก็ ใช้คำว่าជើងហោះហើរក្រៅស្រុកក្រៅប្រទេសឬក៏ជើងហោះហើរបរទេសก็ได้ฮะได้สามคำทีนี้นะជើងហោះហើរក្រៅស្រុកนี่ออกเสียงว่าក្រៅស្រុកក្រៅប្រទេសឬក៏បរទេសបាទเที่ยวบินต่างประเทศ หรือก็นอกประเทศ โอเคครับอันนี้ถ้าเวลาเราเช็คอินไปแล้วไปถึงด้านข้างในก็จะมีป้ายฮะ ใหญ่ๆเราเขียนคำว่าวัตถุជាប់បំរាមครับวัตถุជាប់បំរាមแปลว่าวัตถุหรือว่า ของต้องห้ามนะครับของต้องห้ามวัตถุជាប់បំរាម มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรคละ โอเคគួរយល់ដឹងពីវត្ថុជាប់បំរាមមុនឡើងយន្តហោះគួរយល់ដឹងពីវត្ថុជាប់បំរាមឡើងមុនឡើងយន្តហោះแปลว่าคุณรู้ หรือควรทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับของต้องห้ามก่อนขึ้นเครื่องนะครับ មុនឡើងយន្តហោះนี่ก่อนขึ้นเครื่องบินนะครับ គួរយល់ដឹងពីវត្ថុជាប់បម្រាមមុនឡើងយន្តហោះโอเคครับ โอเคถ้าเราจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับแน่นอนอย่างเช่นไปกัมพูชานะครับต้องแลกเงินแปลว่าប្ដូរប្រាក់ប្ដូរប្រាក់สกุลเงินอะไรนะฮะที่กัมพูชาใช้สกุลเงินเรียลเขมร เรียลแต่ถ้าไม่ใช่เรียลก็ แลกดอลลาร์ไปฮะดอลลาร์ เงินดอลนี่ฮะใช้ได้เหมือนกันฮะดอลลาร์หรือก็เรียลนะครับ เรียล หรือก็ดอลลาร์ฮะเคาน์เตอร์แปลว่าបញ្ជរ นะครับแลกเงินนี่ប្ដូរប្រាក់ถ้าเป็นรูปยบัณฑ์หรือรูปยวัตถุอันนี้เป็น เงินฮะสกุลเงิน แค่ตัวอย่างประโยคนะครับបញ្ជរប្ដូរប្រាក់នៅឯណាนี่ฮะបញ្ជរប្ដូរប្រាក់បញ្ជរប្ដូរប្រាក់នៅឯណាแปลว่าเคาน์เตอร์แลกเงินอยู่ที่ไหนสมมติว่าจะกลับจากกัมพูชาแล้วเรื่องเงินดอลเยอะหรือเรื่องเงินเรียลกัมพูชาเยอะก็ไปแลกเอาเป็นเงินบาทกลับอะไรอย่างนี้ฮะก็ถามว่าបញ្ជរប្ដូរប្រាក់នៅឯណាนะครับ โอเค อันนี้ก็ เวลาเราไป รอในสนามบินฮะบางทีบางคนก็ชอบสูบบุหรี่หรือเป็นคน ที่สูบบุหรี่ก็ถามว่าបន្ទប់ជក់បារីបាទបន្ទប់ជក់បារីនេះก็แปลว่าห้องสูบบุหรี่ បន្ទប់ជក់បារីស្ថិតនៅទល់មុខច្រកទ្វារលេខ9បាទបន្ទប់ជក់បារីស្ថិតនៅទល់មុខច្រកទ្វារលេខ9ก็แปลว่า ห้องสูบบุหรี่ฮะอยู่หน้าประตูหมายเลข9ទល់មុខนี่แปลได้ที่นี่แปลได้สองอย่างฮะเราจะแปลว่าอยู่หน้าก็ได้หรือก็อยู่ตรงข้ามก็ได้ฮะภาษาเขมรก็ใช้ទល់មុខបាទ ถ้าไม่มีฮะไม่มีបន្ទប់ជក់បារីก็អត់មានបន្ទប់ជក់បារីទេគេលុបបំបាត់បន្ទប់ជក់បារីហើយอันนี้ก็ยกเลิก ห้องสูบบุหรี่ในสนามบินเลยเนี้ยครับ โอเค เพราะว่าការជក់បារីគឺត្រូវហាមនៅលើយន្តហោះបាទ បន្ទប់រងចាំอันนี้ฮะห้องรับรองฮะในสายบางสายการบินก็มีห้องรับรองพิเศษนะครับបន្ទប់រងចាំពិសេសอย่างเช่นบางกอกแอร์เวย์นะครับ បន្ទប់រងចាំរបស់ក្រុមហ៊ុនบางกอกแอร์เวย์នៅឯណាถามหาดูว่าจะไป เขาไปใช้บริการอะไรเนี่ย ห้องรับรองสายการบินบางกอกแอร์เวย์อยู่ที่ไหนโอเค នៅឯណានៅជាន់ណាជាន់นี่แปลว่าชั้นไหนอยู่ชั้นไหนชั้น2หรือชั้น3อะไรเนี่ยนะครับ โอเคទិដ្ឋាការទិដ្ឋាការนี้ก็แปลว่าวีซ่านะครับ วีซ่าแปลว่าទិដ្ឋាការ แต่ว่านี่เราใช้ประเภทหนึ่งก็ពេលមកដល់ก็คือ on arrival หมายถึงว่าวีซ่าที่เวลาเราไปถึงประเทศเป้าหมายแล้วจึงจะไปขอที่นั่นฮะ สมมติว่าไปกัมพูชาก็ ลงเครื่องแล้วก็ไม่มีช่องฮะมันมีช่องว่าวีซ่า on arrival แปลว่า ទិដ្ឋាការពេលមកដល់มาอันนี้ก็ เราจะขอวีซ่าตอนที่ ไปถึงประเทศเป้าหมายแล้วนะครับ แล้วก็วีซ่าหรือก็ទិដ្ឋាការเนี่ยฮะ ก็ใช้ทับศัพท์ก็ได้ฮะวีซ่าก็วีซ่าเหมือนกันภาษาอังกฤษฮะวีซ่าหรือก็ទិដ្ឋាការนี่มีច្រើនประเภทนะฮะมีหลายประเภทจะเป็นพวก tourist อันนี้ก็เกี่ยวกับ អ្នកទេសចរ អ្នកធុរកិច្ចอันนี้ก็ประเภทธุรกิจ การศึกษาอันนี้ก็ การศึกษาครับ តើខ្ញុំត្រូវសុំទិដ្ឋាការទេแปลว่าอะไรนะครับតើខ្ញុំត្រូវសុំទិដ្ឋាការទេฉันต้องขอวีซ่าไหม เข้าประเทศกัมพูชาต้องขอวีซ่าไหมចូលប្រទេសកម្ពុជាត្រូវសុំវីសាទេ ต้องขอวีซ่าไหม ត្រូវសុំទិដ្ឋាការទេទិដ្ឋាការ on arrival ฮะសុំទិដ្ឋាការ ប៉ូលីសអន្តោប្រវេសន៍อันนี้ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถ ไปหาប៉ូលីសអន្តោប្រវេសន៍ก็คือตำรวจที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง អន្តោប្រវេសន៍แปลว่าตรวจคนเข้าเมืองหรือก็ถ้าជនអន្តោប្រវេសន៍ก็ คนเข้าเมืองฮะជនអន្តោប្រវេសន៍ខុសច្បាប់ก็คนเข้าเมืองผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ฮะប៉ូលីសអន្តោប្រវេសន៍ ถ้ากฎหมายเกี่ยวกับตรวจคนเข้าเมืองก็ใช้คำว่าច្បាប់กฎหมายច្បាប់អន្តោប្រវេសន៍ច្បាប់អន្តោប្រវេសន៍นะครับ นี่ก็ใช้คำเดียวฮะប៉ូលីសអន្តោប្រវេសន៍แปลว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ โอเคប៉ូលីសអន្តោប្រវេសន៍មិនអនុញ្ញាតឲ្យចូលប្រទេសแปลว่า ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองฮะไม่อนุญาตให้เข้าประเทศប៉ូលីសអន្តោប្រវេសន៍មិនអនុញ្ញាតឲ្យចូលប្រទេស ច្រកគ្មានអ្វីត្រូវប្រកាសอันนี้ก็เวลาเราเดินออกจาก เวลาไปถึงสนามบินกัมพูชานะครับสนามบินพนมเปญแล้วก็ ขอวีซ่าขออะไรเสร็จแล้วก็จะมีใบเกี่ยวกับ ปวนฮะภาษี ก็เราเดินทางช่องที่ไม่มีสิ่งของที่ต้องสำแดงฮะเรียกว่าช่องสีเขียวหรือก็ច្រកពណ៌បៃតង ก็จะเขียนไปว่าគ្មានអ្វីត្រូវប្រកាសគ្មានអ្វីត្រូវប្រកាសก็คือเราไม่มีสิ่งของใดที่ต้อง declare ต้องสำแดง ส่วนไอ้ច្រកหรือก็ช่องสีแดงนะครับช่องสีแดงจะเขียนว่าមានទំនិញត្រូវប្រកាសนี่ก็มีสิ่งของที่ต้องสำแดงนี่ก็เกี่ยวกับภาษี นำเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับศุลกากรโกยศุลกากรและก็รัฐกร และสรรพสามิต ก็จะมีใบ ให้เขียนว่าเรามีอะไรต้องสำแดงไหม ก็จะมีใบให้เขียนว่าเรามีอะไรต้องสำแดง โกยศุลกากรและสรรพสามิตไหมอะไรอย่างนี้นะครับ អគ្គនាយកដ្ឋានគយនិងរដ្ឋាករนี่ก็เป็นชื่อด้วยงานกรมศุลกากรและสรรพสามิตโอเคครับ เวลาเราไปถึง อันนี้ก็ย้อนมานิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เวลาไปถึงสนามบินหรือก็ตามชายแดนนะครับ ถ้าเดินทางตามច្រកប៉ោយប៉ែតช่องปอยแปดช่องบานคลองลึก ด้านปอยแปดนะครับหรือก็ด้านคลองลึกก็ใช้อันนี้ได้ครับ បំពេញแปลว่ากรอกបំពេញព័ត៌មានนี่กรอกข้อมูลนะครับ ត្រូវបំពេញព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនអ្វីខ្លះก็จะมีใบอันนี้ฮะใบขาเข้า และขาออกนะครับ เราต้องกรอกข้อมูลបំពេញព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួន ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวอะไรบ้างนะครับ ត្រូវបំពេញព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនអ្វីខ្លះត្រូវបំពេញព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនអ្វីខ្លះต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวอะไรบ้าง เช่นก็มีชื่อ ต้องกรอกข้อมูลត្រូវបំពេញព័ត៌មានដូចជាឈ្មោះชื่อนามสกุล នាមត្រកូលเป็นต้นนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតอะไรพวกนี้ โอเค อันนี้ก็ไอ้บัตร ขาเข้าและก็บัตรขาออกภาษาเขมรก็ใช้คำว่าสลากบัตรโจลหนึ่งเจงอันนี้เอารูปภาพมาให้ดูนะครับสลากบัตรโจลหนึ่งเจง โอเค โจลก็ขาเข้า ขาเข้า ถ้าเจงก็ขาออกสลากบัตร ออกเสียงว่า สลากบัตรสลากบัตรโจลอันนี้เจง ត្រូវបំពេញព័ត៌មានលើសលាកបត្រចូលត្រូវបំពេញព័ត៌មានលើសលាកបត្រចូលแปลว่าต้องกรอกข้อมูลในบัตรขาเข้าលើសលាកបត្រចូល แปลว่าในบัตรขาเข้า โอเคអាសយដ្ឋាននៅកម្ពុជាไอ้ใบไอ้บัตรเนี่ยฮะ arrival card เนี่ยก็ต้องมี ถ้าไปกัมพูชา ตำรวจหรือก็ police เตาประเวศเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจะให้ เรากรอกหรือก็បំពេញព័ត៌មានឬក៏បំពេញអាសយដ្ឋាននៅកម្ពុជាบางทีก็ให้กรอกอันนี้นะครับก็กรอกข้อมูลโรงแรมที่อยู่ของโรงแรมฮะที่พัก อาศัยฐานนี่แปลได้สองอย่างฮะที่พักก็ได้ที่อยู่ก็ได้ฮะที่พักในกัมพูชา หรือก็ที่อยู่ถ้าที่อยู่ในประเทศไทยอะไรเนี้ยก็อาศัยฐานในประเทศไทยอย่างนี้นะครับ ที่พักเป็นการชั่วคราวแต่ที่อยู่นี่เราอยู่นานแต่เขมรภาษาเขมรใช้อันเดียวฮะอาศัยฐาน กន្លែងស្នាក់នៅឬក៏អាសយដ្ឋានนะครับ ត្រូវបំពេញអាសយដ្ឋាននៅកម្ពុជាแปลว่า ต้องกรอกที่พักในกัมพูชานะครับត្រូវបំពេញអាសយដ្ឋានអាសយដ្ឋានนะฮะออกเสียงว่าอาสยฐาน อาสยฐานนะครับត្រូវបំពេញអាសយដ្ឋាននៅកម្ពុជា ถ้าถามว่ามีอาสยฐานโทษทีមានអាសយដ្ឋានអូតែលទេแปลว่าอะไรนะฮะមានអាសយដ្ឋានអូតែលទេ มีที่พักหรือก็ที่อยู่นะครับโรงแรมไหม ครับ แค่บองลุย เผื่อว่า เราได้ยินคำนี้นะครับเสียเงินแปลว่าบองลุย เมียนบองลุยเต้แปลว่า เสียเงินไหมบองลุยเสียเงินไหม เพื่อมีบริการ อะไรนะบริการกรอกข้อมูลเลยเนี่ย <laughs> นะครับ ที่จริงไม่มีเสียเงินฮะអត់មានបង់លុយទេ ប៉ុន្តែแต่ว่าเขาต้องทำอะไรนะฮะสแกนเรียมใดสแกนลายนิ้วมือนะครับสแกนเรียมใด ออกเสียงว่าสแกนเรียมใด ត្រូវស្កេនម្រាមដៃនិងថតរូបទុកក្នុងកុំព្យូទ័រแปลว่าต้องสแกนลายนิ้วมือและก็ถ่ายรูปเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ត្រូវស្កេនម្រាមដៃនិងថតរូបទុកក្នុងកុំព្យូទ័រนะครับคอมพิวเตอร์ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการใช้ คำศัพท์และสำนวนที่ ได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็เวลาเดินทางไป เที่ยวกัมพูชานะครับก็อย่าลืมเอาคำศัพท์นี้ไปฝึกใช้ดูนะครับ ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ